หลังจากที่มันอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับ มันก็มีปัญหาเยอะแยะไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟที่ lag สัตว์เลี้ยงของเรามันล็อกไม่สามารถตั้งร้านได้นะครับ แต่คลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกมาแก้ไขมาสอนแล้วกันนะครับผมในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่มันล็อกนะครับแต่พี่เชื่อว่ามันน่าจะทุกคนนะผมย้ำว่าทุกคนแน่นอนนะครับผมสัตว์เลี้ยงที่มันล็อกเดี๋ยวพี่จะมาบอกว่าทำไมถึงมันล็อก แล้วก็วิธีแก้ไขปัญหาว่าทำยังไงนะครับ ให้น้องๆสามารถตั้งขายได้ในร้านนะครับ ถ้าน้องสังเกตมุมซ้ายล่างนะครับ พี่ก็ได้ขายไปแล้ว ตอนนี้ได้มา100เอ้ย2,921เอ้ย11โทเค็นนะครับ อันนี้มันสามารถซื้อได้ในส่วนของ shop นี้ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ดูนะครับ นี่เห็นไหมมันสามารถใช้โทเค็นนี้ได้เลยนะครับ แทนเป็น Robux นะครับ เดี๋ยวใครอยากให้พี่สอนวิธีการตั้งร้านหรือว่าวิธีการขายยังไงก็อย่าลืมเม้นไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการดึงดูดแล้วก็วิธีการตั้งร้านขายนะครับ อันนี้พี่ขายไปประมาณนิดเดียวนะผมได้มา 2,900 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน หลายๆคนอาจจะเจอปัญหามันล็อกอ่ะ มันไม่สามารถขายได้นะครับอย่าว่ามันไม่สามารถขายได้เลยนะครับ มันล็อกทุกอันแน่นอนนะครับอย่าว่ามันอาจจะล็อกนะครับ อย่างแรกนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วให้เราหาที่ทำเลก่อน <laughs> เซิร์ฟนี้น้อยกว่า นี่อันนี้พี่ก็สุ่มไปแล้วนะครับ แต่มานิดนึงนะครับ นี่ใช้นี้ไม่ได้แล้วกัน นี่นะครับ พี่ก็ได้ตั้งขายไปปั๊บ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เปลี่ยนที่ทำเลก่อน ตรงนี้ดีกว่า โอเค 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 พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปแล้วก็เราเพิ่มด้านล่าง มันเพิ่มได้ประมาณ 50 ตัวนะ ย้ำว่า1ร้านเพิ่มได้ 50 ตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้น้องๆมาดูที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมสัตว์เลี้ยง มันจะล็อกแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะล็อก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 แบบนี้ นี่ล็อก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  แต่คือเดี๋ยวพี่จะมาสอนแล้วกันนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่มันล็อกนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าพี่มีกี่อันวะ มีกี่ตัว อุ้ยเยอะอยู่เหมือนกันนะสัตว์เลี้ยงที่มันล็อกอะ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะผมสัตว์เลี้ยงที่มันล็อกคือสัตว์เลี้ยงที่เพิ่งเทรดหรือว่าเพิ่งโอนเพิ่งถ่ายทอดเหมือนว่าเราโอนจากอีกตัวหนึ่งมาให้ตัวเนี้ยอาทิเช่นพี่มีอยู่ 2-3 ID แบบนี้นะครับ แล้วก็ ID ตัวอื่นนะพี่ยังเก็บสัตว์เลี้ยงอยู่ แล้วก็พี่ก็ได้โอนมาในส่วนของ ID หลักตัวนี้ที่พี่ได้ตั้งร้านนะครับ มันเลยไม่สามารถวางขายได้นะครับ วิธีการแก้ก็คือไม่ต้องแก้อะไรเลยเพียงแค่น้องรอประมาณ 10 นาทีนะครับ น้องๆรอไปเลยประมาณ 10 นาที หลังจากนั้นน้องๆก็สามารถตั้งร้านขายได้นะครับ นี่เห็นไหมพี่ก็ได้ตั้งขายไปประมาณหนึ่งอะนะครับ มันมีตอนแรกมันล็อกแบบล็อกทั้งหมดเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอประมาณ 10 นาทีนะครับ มันเลยแก้ให้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ มันไม่ได้มีอะไรเลย ก่อนหน้านั้นนะมันไม่สามารถเทรดได้ด้วยนะ ย้ำว่ามันไม่สามารถแบบใช้ในส่วนของอันนี้ได้เลยอะ อันนี้ไอ้บัตรนี้ นี่มันไม่สามารถใช้ได้เลยอ่ะสัตว์บางตัวคือมันล็อกอ่ะมันไม่สามารถเทรดได้แต่คือตอนเนี้ยมันเทรดได้แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะตอนอัปเดตมาแรกๆโคตร lag นะครับย้ำว่าโคตร lag มากแต่ตอนนี้มันอัปเดตเข้ามามันดีขึ้นแล้วแหละนะครับแต่อันนี้สัตว์เลี้ยงล็อกอ่ะ มันยังไม่แก้นะครับมันต้องรอประมาณ10นาทีนะถึงน้องๆจะสามารถ ตั้งร้านขายได้นะครับ แนะนำนะครับให้น้องๆมาก็ยืนไว้รอประมาณ10นาทีอ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวมันก็จะปลดล็อกให้อ่ะนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวมันก็ปลดล็อกให้แหละนะครับ มันไม่ได้มีอะไรเลยสัตว์เลี้ยงอ่ะมันแค่ล็อกไว้เฉยๆรอประมาณ10นาทีมันก็แก้ได้อันนี้คือตามนี้นะครับย้ำว่าง่ายสุดแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่ลองไปไล่หาอุ้ยอะไรวะนั่นเขาก็ได้เหรอ พี่ก็ได้ตัวประมาณหนึ่งเห็นไหมราคามันถูกกว่าด้านนอกเยอะมาก มดถ้าน้องๆไปซื้อด้านนอกอ่ะตัวละประมาณ10 บาทหรือว่า5บาทแต่เนี่ยหนึ่งโทเค็นอ่ะเป็นอะไรที่แบบถูกมากๆน้องๆสามารถซื้อมาแล้วก็ขายไปได้นะ นี่อาทิเช่นอันนี้นะครับน้องๆสามารถซื้อมา ตัวละ1โทเค็นแล้วก็ขายไป100เอ้ย25ดิ25โทเค็นก็น้องๆสามารถขายได้นะครับ เห็นไหมแต่ละตัวคือแบบถูกมากๆนะครับนี่20โทเค็นก็ประมาณ10 บาท5 บาทอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบถูกมากรู้สึกว่าพี่ชอบในส่วนของ อีเวนต์นี้นะมันสามารถเพิ่ม เหมือนว่ารอบต่อไปอ่ะนี่ ของแบบนี้มานะน้องๆก็สามารถใช้ ไอ้โทเค็นนี้นะครับแทนได้เลยอ่ะแต่ถ้าสัตว์ เลี้ยงตัวใหม่ๆมาไม่รู้ว่าไอ้นี่มันอัปเดตออกไปยังนะ อาทิเช่นไอ้ ตัวไหนอ่ะตัวช้างแบบนี้นะครับไม่ต้องเติมไม่เสียเวลาน้องๆก็เพียงแค่เก็บโทเค็นแล้วก็เอาไปซึมเอาไปสุ่มที่ไหนเอาไปสุ่มที่ไหนเอาไปสุ่มนะครับ เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็หรือว่าน้องๆคนไหนที่อยากได้ร้านสวยๆนะครับน้องๆก็สามารถมาซื้อได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ หรือว่าน้องๆคนไหนที่ไม่มี เงินซื้อในส่วนของ ตรงนี้นะครับน้องๆสามารถหาสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่ง สัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับนี่คือทริคนะ ทริคแล้วก็กดไปที่นี่แล้วก็นี่ยืนไปเลย ให้มันเป็นจุดเด่นนะแล้วก็เดี๋ยวคนเห็นมันก็จะมาเองนะครับ ยืนไว้แบบนี้เลยนะครับแต่ห้องนี้มันน้อย ห้องนี้มันน้อยมาก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นมาไหม เห็นไหมมาแล้วเห็นไหม มันดึงดูดอ่ะ นะครับประมาณนี้นะครับ ห้องนี้มันน้อยแต่พี่แนะนำให้น้องๆไปหาห้องที่มันมีต่างชาตินะครับย้ำว่าให้มีต่างชาติ พี่เจอห้องหนึ่งอ่ะ พี่เจอห้องหนึ่งที่มีต่างชาติแบบเกือบทั้งห้องอ่ะนะครับ ตอนแรกอ่ะพี่มีโทเค็นอยู่ประมาณ 1,000 อ่ะเพิ่มมาเป็น 2,900 แบบต่างชาติคือต่างชาติกับคนไทยมันเล่นไม่เหมือนกันไงราคามันก็ต่างกันนะครับบางทีราคาคนไทยเขาหากัน แพงนะครับแต่ต่างชาติมันหากันถูกหรือว่า อันนี้พี่ขายถูกแต่ต่างชาติมันคิดว่าแพงแบบนี้นะมันก็ต้องแรนดอมไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำนะครับให้น้องๆหาห้องต่างชาติเยอะๆ แบบนี้น่าจะน้อยแบบนี้น่าจะเป็นคนไทยหมดเลยนะ ย้ำว่าอันนี้น่าจะเป็นคนไทยหมดเลยขายได้หมดเลยนะผลไม้นะครับ น้องๆก็ลองมา สุ่มมาขายกันดูนะครับผมในส่วนของ กิจกรรมนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น้องๆสามารถ ขายได้โดยที่น้องๆไม่ต้องเติมสักกระบาทเดียวเลยนะครับเพียงแค่น้อง เปิดไข่หาในส่วนของไข่หรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับในการขายเนาะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับน้องๆสามารถไปทำกันดูในส่วนของ สัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็ น้องๆคนไหนที่วางขายไม่ได้ก็รอประมาณ10 นาทีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ สามารถขายได้แล้วนะครับลองทำมาดูนะครับ ไม่ผิดพลาดประการใดหรือว่าน้องๆคนไหนที่ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาบอกให้นะครับโอเคไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ